ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อินดี้ไกล่านิวส์รายงานว่าสำหรับเรื่องการขยายสัญญากับอิบราฮิมาโกนาเต้นั้นยังคงไม่มีความคืบหน้าจนถึงตอนนี้แต่ลิเวอร์พูลหวังว่าจะต่อสัญญากับกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้ได้สำเร็จในที่สุดแม้ว่าหงส์แดงจะคว้าตัวเจเรมี่ชักเก้กองหลังดาวรุ่งจากแรนส์มาได้แล้วก็ตามและดูเหมือนว่าจะเป็นตัวแทนของโกนาเต้ในฤดูกาลหน้า มีรายงานล่าสุดว่าลิเวอร์พูลมีกำหนดการที่จะมีการประชุมเพื่อพูดคุยอีกครั้งกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของโกนาเต้ในวันศุกร์นี้โดยการประชุมในครั้งนี้จะมีการสรุปเงื่อนไขและมูลค่าในค่าเหนื่อยของโกนาเต้อย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อหาข้อสรุปที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ อิสเมลมามูดรายงานว่านักข่าวชั้นนำในอาหรับยืนยันอัลอิตฮัดวางให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์แนวรุกของลิเวอร์พูลเป็นตัวแทนของคาริมเบนเซม่าที่ย้ายออกไปร่วมทีมกับอัลฮิลาลตามรายงานของอิสมาเอลมามูดระบุว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นเป้าหมายหลักของคณะกรรมการสรรหาผู้เล่นของลีกซาอุดิอาระเบียเนื่องจากอัลอิตฮัดนั้นต้องการเซ็นสัญญากับเขาในฤดูกาลหน้าหลังการจากไปอย่างเป็นทางการของคาริมเบนเซม่ายังไม่มีการติดต่อใดๆแต่สถานการณ์ของซาลาห์ที่ลิเวอร์พูลกำลังถูกติดตามอยู่อย่างใกล้ชิดและมีแนวโน้มว่าข้อเสนอมหาศาลจะไปถึงผู้เล่นเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง ขอกลับคำคาร่าอวยเวียสอาจถึงขั้น KDB เจมี่คาราเกอร์อดีตแข้งลิเวอร์พูลกลับคำที่เคยวิจารณ์ฟลอเรียนเวียสเอาไว้ก่อนหน้าพร้อมยกย่องดาวเตะทีมชาติเยอรมนีอาจก้าวไปถึงระดับของเควินเดอบรอยอดีตจอมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เวียสทำผลงานไม่ค่อยออกในตอนแรกหลังย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์เซนด้วยค่าตัว116ล้านปอนด์ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีเขาเริ่มกลับมาทำผลงานได้ในช่วงต้นเดือนธันวาคมและยิงไป4ประตูจาก7เกมในพรีเมียร์ลีกหลังสุดและยิงใส่คาราบักในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อสัปดาห์ก่อนด้วยเมื่อเดือนตุลาคมคาราเกอร์เคยบอกว่าเวียสไม่ใช่นักเตะชั้นยอดเพราะต้องการเวลาในการปรับตัวแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเวียสเก่งขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลาเลยนะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ถูกปกคลุมอยู่ก็ค่อยๆเปิดเผยออกมาไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าเจ้าเด็กคนนี้มีของที่แท้จริง พรีเมียร์ลีกเสียเควินเดอบรอยไปแล้วแต่เราได้เวียสมาเรากำลังพูดถึงนักเตะที่แสนพิเศษที่ย้ายมาลีกนี้ผมดูเขาเยอะมากและคิดว่าเขาจะไปถึงระดับของเดอบรอยได้หรือเปล่าตอนที่ผมดูเวียสผมคิดว่าเขาสะดุดตาคล้ายดาบิดซินวาแต่เอาจริงๆเขาก็เกือบเหมือนทั้งสองคนนั่นแหละผมไม่แน่ใจว่าเขาจะทำตัวเลขได้เหมือนเดอบรอยหรือเปล่าแต่เมื่อพูดถึงเรื่องการออกสตาร์ทที่ล่าช้าหนึ่งในเกมนั้นคือนัดเยือนซิตี้และแกรี่เนวิลบอกว่าเขาดูเหมือนเด็กชายคนหนึ่งแต่ตอนนี้เขาจะเจอซิตี้ที่แอนฟิลด์เขามีความมั่นใจเขาเปลี่ยนจากเด็กชายตัวเล็กๆไปแล้วและมันมีโอกาสดีเยี่ยมที่จะยัดคำพูดเหล่านั้นลงกระเดือกของเนวิลกลับไป ของดีกูรูยกชักเก้รอวันเทียบชั้น VVD ชูริยงโลลองกูรูบอลน้ำหอมของ ESPN ชื่นชมลิเวอร์พูลจัดการปิดดีลเชลมี่ชักเก้กองหลังดาวรุ่งของแรนส์เชื่อมีศักยภาพในการก้าวมาเป็นเฟอร์กิลฟันไดคนต่อไปเซนเตอร์วัย 20 ปีย้ายมาอยู่ในแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวรวม 60 ล้านปอนด์อย่างไรก็ดีเขาจะกลับไปเล่นให้สโมสรเดิมแบบยืมตัวตลอดซีซั่นนี้โลรองกล่าวว่าเงินเยอะนะแต่ชักเก้มีทุกอย่างพร้อมในการเป็นหนึ่งในสุดยอดเซนเตอร์บนโลกนี้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เขาได้รับการยกย่องให้เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดในยุคของตัวเองนะ เขาค่อนข้างสูงมีความเร็วความแข็งแกร่ง เขาคือเครื่องจักรตอนที่ต้องเข้าปะทะทั้งบนอากาศและบนพื้นดิน เขาอ่านเกมเก่งและเล่นกับบอลก็เก่ง แต่เขายังไม่ใช่เซนเตอร์ที่เล่นบอลได้แบบหมดจดในตอนนี้ ด้านเทคนิคแล้วยังพัฒนาได้อีกเยอะ แต่เขาเป็นเด็กหัวไวและสามารถก้าวไปตรงนั้น กลายเป็นนักเตะแบบเฟอร์กิล ฟานไดจ์ได้นะ เลวิสดิวจึงเมลสปอร์ตรายงานว่า เท่าที่ผมได้พูดคุยกับจูเลียน ลอเรนผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลฝรั่งเศสเขาบอกเลยว่าเจเรมี่ ชักเก้มีศักยภาพที่น่าเหลือเชื่อ เขามีทุกอย่างที่จะเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกภายในไม่กี่ปีจากนี้ ชักเก้เตรียมพร้อมที่จะย้ายไปยังเชลซีแล้วแต่ลิเวอร์พูลเร่งดำเนินการตามจีบทำให้เขาเปลี่ยนใจได้ในที่สุด เขาถูกดึงดูดใจให้มาอยู่ในแอนฟิลด์เพราะโอกาสในการก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมลิเวอร์พูลและหงส์แดงก็ไม่ได้เสนอเงินมากกว่าเชลซีแต่โน้มน้าวใจเขาได้ด้วยเหตุผลด้านฟุตบอลมากกว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลตื่นเต้นเกี่ยวกับชักเก้ก็คือวิธีที่กองหลังรายนี้รับมือกับอุปสรรคในอดีต ชักเก้เคยป่วยเป็นโรคออสกอตชาเลตเตอร์เป็นภาวะอักเสบที่ปุ่มกระดูกหน้าแข้งใต้เข่าในช่วงวัยรุ่นตอนกลาง ซึ่งเป็นปัญหาคล้ายกับอาการปวดเมื่อยตามร่างกายที่ทำให้เส้นทางอาชีพของนักเตะพรสวรรค์หลายคนต้องหยุดชะงักลงไป นอกจากนี้เขายังไหล่หลุดในการทดสอบฝีเท้าครั้งแรกกับแรนส์และช่วงสัปดาห์แรกๆที่ยืมตัวไปเล่นที่เคลมงก็ไม่ราบรื่นเช่นกัน เพราะทีมตกชั้นจากลีกเอิงด้วยอุปสรรคในอดีตที่เขาเผชิญมาทั้งหมดทั้งที่อายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น ในตอนนี้ทำให้เขาก้าวเป็นนักเตะที่มีคุณภาพอย่างมาก ชักเก้ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างผลกระทบต่อทีมชุดใหญ่ได้ทันที หากมองอีกมุมหนึ่งมันก็น่าสนใจ ทอล์กสปอร์ตรายงานว่าเอมิล เฮสกีอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลเชื่อว่าที่อดีตต้นสังกัดเก่าของเขาประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเจมี่ ชักเก้มาจากแรนส์นั้นเป็นเรื่องดีอย่างมาก แต่มันเป็นเพียงแค่การเสริมทัพเพื่ออนาคตและตอนนี้ทีมน่าจะมองกับปัจจุบันบ้าง ผมไม่อยากทำลายบรรยากาศแต่ผมคิดว่าในฐานะแฟนลิเวอร์พูลผมควรมีความคาดหวังที่สมจริงและสมเหตุสมผลการตกลงเซ็นสัญญากับเจมี่ ชักเก้สำหรับฤดูกาลหน้าถือเป็นเรื่องดีและแสดงให้เห็นถึงการวางแผนล่วงหน้าซึ่งก็ดีแล้วจริงๆแต่ตอนนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยเราพลาดคว้าตัวมาร์คเกฮิเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโจวานี่เลโอนี่ก็บาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าและตอนนี้เราขาดเซนเตอร์แบ็กถึง2คนนั่นเป็นปัญหาใหญ่ในตอนนี้ดังนั้นคำถามจึงไม่ใช่เรื่องการวางแผนอนาคตแต่เป็นเรื่องว่าทำไมช่องว่างที่เห็นได้ชัดเจนในทีมถึงไม่รับการแก้ไขในตลาดซื้อขายนักเตะครั้งนี้ในเมื่อเรารู้สึกว่าเรากำลังเสี่ยงที่จะเสียโอกาสและพื้นที่ในตำแหน่งท็อปโฟร์ไปในฤดูกาลนี้ โกรธอะไรหรือเปล่าดูการีเย้ยลิเวอร์พูลโดนแรนหลอกขายชาเก้คริสตอฟดูการีอดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสออกโรงวิจารณ์ลิเวอร์พูลตกเป็นเหยื่อของแรนส์ที่หลอกขายเจเรมี่ชักเก้กองหลังดาวรุ่งในราคาแพงสุดกู่ 72 ล้านยูโรทัพหงแดงเอาชนะสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในการเซ็นสัญญากับชักเก้ได้สำเร็จในช่วง deadline ตลาดพ่อค้าแข้งเดือนมกราคมโดยนักเตะผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วและจะย้ายมาเล่นในทีมแอนฟิลด์อย่างเป็นทางการในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ กองหลังวัย 20 ปีพัฒนาฟอร์มการเล่นได้อย่างต่อเนื่องและมีโอกาสลงสนามในศึกลีกเอิงไปแล้วทั้งหมด 36 นัด และตัวเลขดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นอีกเมื่อเขาลงเล่นให้แรนจนครบฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามดูการีเผยกับ RMC Sport สื่อดังว่าลิเวอร์พูลตกเป็นเหยื่ออันโอชะของแรนที่หลอกขายนักเตะได้ราคาสูงลิบทั้งที่ยังไม่ได้พิสูจน์ศักยภาพอะไรมากนัก นี่ไม่ใช่คำพูดที่ตั้งใจจะดูหมิ่นนักเตะเลย จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลย เราก็ขออวยพรให้เขาโชคดีเพราะเขาเป็นนักเตะที่ดีคนหนึ่งแต่เมื่อคุณเจอพวกที่ยอมเป็นเหยื่อแบบนั้นก็ต้องบอกว่าแรนทำได้ยอดเยี่ยมแรนสามารถหาคนที่ยอมโดนหลอกอย่างลิเวอร์พูลได้ในราคา 72 ล้านยูโรอดีตหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลก 1998 ซึ่งเคยวิจารณ์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทุ่มเงินซื้อเลนี่โยโรเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2024 กล่าวต่อไปว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆแต่ลองดูผลลัพธ์สิปล่อยให้พวกเขาทำกันต่อไปเถอะสโมสรอังกฤษพวกนี้ชอบทุ่มเงินหลายสิบล้านยูโรอยู่แล้ว นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาฟุตบอล2ระดับอีกต่อไปแต่มันคือฟุตบอลที่เสียสติไปแล้วเราควรเลิกพยายามทำเหมือนว่ามันมีเหตุผลรองรับได้เสียทีเพราะความจริงแล้วมันไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นแม้แต่ชักเก้ก็น่าสงสารเช่นกันการย้ายทีมครั้งนี้จะสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับเขาสำหรับเด็กหนุ่มคนนี้ซึ่งแน่นอนว่าเป็นนักเตะที่เก่งมากๆก็จะย้ายเข้ามาร่วมทีมพร้อมกับเงาของแรงกดดันที่ถาโถมใส่ฟอร์มของเขาจะโดนจับตามองในอีกมุมหนึ่งไปเลยทั้งที่เขาไม่ได้สมควรโดนแบบนั้นคนที่เข้าใจฟุตบอลจริงๆอย่างพวกเราอย่าพยายามไปหาเหตุผลมารองรับค่าตัวก้อนนี้ด้วยการบอกว่าเป็นเพราะลิเวอร์พูลมีเงินหรืออะไรก็ตามมันไร้สาระสิ้นดีผมไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันน่าตลกสิ้นดีไม่เกี่ยวกับเรื่องอุปสงค์อุปทานมันไร้สาระไร้สาระจริงๆดูการีร่ายยาว แจ็ค ลัสบี้จาก This is Anfield รายงานว่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวเชอร์มี่ชักเก้มาจากแรนได้สำเร็จและนั่นจะเป็นการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กถึง 4 คนเลยทีเดียวในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เชอร์มี่ชักเก้วัย 20 ปีจากแรนราคา 60 ล้านปอนด์เอลฮัตมอร์เอดิเย่วัย 18 ปีจากอามิเต้ FC 1 ล้านปอนด์อีเฟียนี่เอนดุกเววัย 17 ปีจากออสเตรียเวียนนาราคา 2.6 ล้านปอนด์โนอาอาเดโคยาวัย 19 ปีจากเบอร์ลี่ไม่เปิดเผยค่าตัวตอนนี้เอ็นดีเยเอนดุกเวและอาเดโคยาต่างก็กำลังลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูล U21 ในเวลานี้สโมสรวางแผนที่จะทำการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเซนเตอร์แบ็กทั้งหมดและน่าสนใจว่าพวกเขาเหล่านี้จะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ในอนาคตข้างหน้าตอนไหนแค่นั้นเพราะแต่ละคนนี่เป็นระดับท็อปและสุดของรุ่นของพวกเขาเลยทีเดียวนะครับ ลิเวอร์พูล FC รายงานว่าอาร์เนอร์กับชื่อเสียงของ2ตำนานผู้ยิ่งใหญ่ในสโมสรลิเวอร์พูลอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเจมส์มิลเนอร์เฮดโค้ชชาวเนเธอร์แลนด์เล่าว่าตอนที่เข้ามาถึงสโมสรลิเวอร์พูลใหม่ๆเขามักที่จะได้ยินผู้คนภายในสโมสรพูดกันถึงอดีตผู้เล่นหงส์แดงมากมายและ2คนที่ได้รับการยกย่องอย่างมากนั่นก็คือเฮนเดอร์สันและมิลเนอร์ถ้าคุณนึกถึงลิเวอร์พูลในช่วงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในรอบ 5-10 ปีที่ผ่านมาผมจะนึกถึงบ๊อบบี้ฟีมิโนเซดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพราะพวกเขาทำประตูได้อย่างต่อเนื่องและเป็น3ประสานที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้แต่เมื่อผมพูดถึงช่วงเวลานั้นเหมือนกันผมมักได้ยินชื่อ2คนนี้ถูกกล่าวถึงอยู่เสมอนั่นก็คือเจมส์มิลเนอร์และจอร์แดนเฮนเดอร์สัน หลายคนพูดกันถึงความยอดเยี่ยมและความยิ่งใหญ่ของพวกเขาและความเป็นมืออาชีพและระเบียบวินัยของทั้งคู่สูงมากบางครั้งผมยังเคยได้ยินผู้เล่นบางคนที่เคยร่วมงานกับทั้งคู่บอกกับผู้เล่นหน้าใหม่ว่าถ้าพวกเขายังอยู่นายไม่สามารถทำแบบนี้ได้หรอกนะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ควรให้ความสนใจเช่นกันคือการมีบุคลากรที่มีทัศนคติที่เหมาะสมและเข้าใจวัฒนธรรมของสโมสรนั้นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเสมอ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ